ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
โควิดวันนี้พุ่งไม่หยุด ศบค รายงานไทยติดเชื้อเพิ่ม 559 รายเสียชีวิตเพิ่ม 1 ราย วันนี้ 9 เมษายนเมื่อเวลา 11:30 น.แพทย์หญิง พรรณประภายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ศบค รายงานสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยว่าล่าสุดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 559 รายผู้ป่วยยืนยันสะสม 30,869 รายหายป่วยแล้ว 28,128 ราย ยังรักษาตัวอยู่ 2,645 รายเสียชีวิตเพิ่ม 1 รายรวมผู้เสียชีวิตสะสม 96 ราย รายละเอียดผู้เสียชีวิตรายที่ 96 ผู้ป่วยชายไทยอายุ 60 ปีเป็นผู้ต้องขังมีประวัติป่วยเป็นวัณโรคขณะป่วยอยู่ในจังหวัดนราธิวาส มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายก่อนหน้าวันที่ 31 มีนาคม 2564 มีอาการนอนไม่หลับซึมลงเหนื่อยหอบ และเข้ารับเอ็กเรย์ปอดพบผลผิดปกติแพทย์วินิจฉัยสงสัยเป็นวัณโรคต่อมามีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น จึงใส่ท่อช่วยหายใจวันที่ 1 เมษายน 2564 ส่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 ผลตรวจพบเชื้อต่อมาผู้ป่วยอาการแย่ลง และเสียชีวิตในวันที่ 8 เมษายน 2564 รายละเอียดผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่วันที่ 9 เมษายน 2564 จำนวน 559 รายมีดังนี้ 1. ผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 401 ราย 2. ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน 148 ราย 3. ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ 10 ราย คัดกรองณด่านและเข้าโรงพยาบาลควอรองตีน
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ